เป็นซีรีส์นะครับเรื่องแรกที่ผมมีโอกาสได้ร่วมแสดงด้วยนะครับก็จริงๆมีทั้งหมด4เรื่องนะครับสำหรับผมแล้วก็น้องพีคนะครับก็จะ เล่นในเรื่องแรกก็คือเหนี่ยวหัวใจสุดไกล
อ๋อนี่ทำฉากเดียว
ขอบคุณครับ
เข้าแถวสี่
พี่ฟิล์มขอโทษค่ะ
ขอ8 คนเลยนะครับ
ตาไปอยู่นี่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มานี่แหละ มานี่มานี่ค่ะ
ฟังตามพี่ ไปอยู่หลังเวทีก่อน
ตรงนี้หน่อย1 2 3ขอบคุณครับ
สวัสดี ค่ะ
คุณจักรพันธ์นมาศและคุณซันนี่คาเวลจากเรื่องราชเทวีครับ
ครับ
เนี่ยให้น้องตั๊กช่วยถ่ายให้
ดูดีมากหล่อมากสวยมากเลยนะคะ ทุกคนเลย ยิ่งวันนี้สี่หนุ่มของเราอยู่ในเครื่องแบบนี่
แต่ละคนเนี่ยรับบทเป็นใครเอาเป็นว่าผมเริ่มจาก คุณเวียก่อนเลยครับเรื่องเหนียวใจสุดไกลปืนครับผม
ครับก่อนอื่นก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ผมชื่อ ผมเรืออากาศเอกรันหานโยธินครับผมรับบทเป็น ทหารอากาศครับเรื่องนี้ครับเป็นทหารอากาศครับผม
น้องมิกคะ
ครับ
เรา
ใช่ครับใช่ครับเคยร่วมงานกันมาแล้วครับผม
เป็นคู่จิ้นสายโหดว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ
ทะเลไฟใช่ไหม โหดมากตอนนั้นน่ะ เรื่องนี้มี
เอ้านี่ ผมไม่ได้บอกพี่เวียเหรอครับ ผมรักเขามาตั้งแต่เรื่องแรกแล้ว
โอ้โห แม่
ดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้บทบาทเป็นยังไงคะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะเซฟก็รับบทเป็นดรไอรีนค่ะ ซึ่งดรไอรีนเนี่ยจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วในเรื่องนี้เหมือนเป้าหมายของเขาเนี่ย เราพยายามที่จะค้นหาวิธีการรักษาตัวเซฟเพราะเซฟเองก็เรียนทางวิทยาศาสตร์มา
ใช่ไหมเราก็เป็น
ตอนเราเข้าแลบเข้าอะไรเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่ชำนาญกับเครื่องมือที่เขามีให้
โอ้แคล่วคล่องมาก
เดี๋ยวรอดูดีกว่าตอนนี้ผมมาถามถึงเรื่องความพร้อมของนักแสดง
แขกผู้มีเกียรติ